สามเหตุผลที่เรามักจะเอามือปิดปาก ปากเหม็น ถ้าต้องติดเกาะร้างสามสิ่งที่จะนำติดตัวไปด้วยคืออะไร แม่ เอาแม่ไปทำกับข้าว สามเหตุการณ์ที่ทำให้คุณน้ำตาไหล นิ้วก้อยเตะโดนโต๊ะ โอ้ยเจ็บมาก สามคำบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก จุ๊บจุ๊บ มุมุ ปุ๋งปิง พูดคำว่า หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง แบบเร็วๆสามรอบ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง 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 สวัสดี Billboard Thailand ค่ะ เนเน่นะคะ ตอนนี้อยู่กับรายการ Snap Quiz ค่ะ อยากจะบอกรักเธอ คำที่ฉันไม่เคยได้พูดออกไป บอกตอนนี้มันยังคงทันใช่ไหม สามสิ่งที่ถ้าผู้หญิงขาดไปจะไม่สามารถออกจากบ้านได้ โทรศัพท์ บัตรเดบิตเครดิต แล้วก็กุญแจบ้าน แม่ชอบล็อกบ้าน สามเหตุผลที่เรามักจะเอามือปิดปาก ปากเหม็น สองก็มีอะไรติดฟัน หัวเราะ <laughs> ถ้าต้องติดเกาะร้างสามสิ่งที่จะนำติดตัวไปด้วยคืออะไร แม่ เอาแม่ไปทำกับข้าว น้ำเปล่า แล้วก็โดเรมอนไง โดเรมอนมีอะไรทุกอย่างอะ สามสิ่งที่ใช้กันฝนแทนร่ม กระเป๋า หมวก สมุดหนังสือ สามเหตุการณ์ที่ทำให้คุณน้ำตาไหล นิ้วก้อยเตะโดนโต๊ะ โอ้ยเจ็บมาก โอ้ยบ่อยมากชอบแบบเตะโดนโต๊ะ แล้วก็เออหั่นหัวหอม เห็นคลิปน้องหมาน่าสงสารสงสารก็จะร้องไห้อะไรเงี้ย ใช่ ถ้าต้องติดเกาะร้างสามคนที่อยากติดเกาะด้วยคือใคร Taylor Swift Justin Bieber Gordon Ramsay เอาไปทำอาหารเหมือนกันค่ะ
กับจัสตินบีเบอร์นะคะ
ไม่รู้แค่อยากเจอเขาเฉยๆ <laughs> สามเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องกระพริบตาทีๆ เวลาอะไรเข้าตาฝุ่นเข้าตา หนึ่ง สอง มองตัวหนังสือไกลๆอ่ะ แบบอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็กระพริบตาทีๆ ก็ยุงบินผ่านหน้าไหมอ่ะ งั้นก็กระพริบตาทีๆ ถ้าสลับกันเป็นศิลปินกับใครก็ได้หนึ่งวัน เพราะอะไร อยากเป็น อ่า Taylor Swift ก็แล้วกันนะ ไม่รู้จะเอาใคร ใช่อีกแล้ว ไอดอลของฉันตลอดกาลและตลอดไป สามคำบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก จุ๊บจุ๊บ มุมุ ปุ๋งปิง อะไรก็ไม่รู้คิดสดไปหมดอวัยวะของตัวเองที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุด ตา แล้วก็ปาก อยู่บนหน้าหมดเลย ในร่างกายไม่มีอะไรเลย แล้วก็เอว เป็นคนเอวเล็กนี่ จินตนาการ จินตนาการ นี่ จินตนาการ <laughs> ถ้างูตกลงไปในถังขยะ งูจะฉกอะไร ฉก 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 ฉกอะไรวะ ฉกไก่ ฉก ฉกถุงพลาสติก
ฉกกระปก
ฉก แง่ สามสิ่งที่ทำแก้เขิน หัวเราะ
อ่า
ใช่นี่จะหัวเราะ หัวเราะแบบ <laughs> แล้วก็จะเล่นตลก ใช่จะเล่นตลก
ตลกกบเกลือ
ตลกกบเกลื่อน เออ เขินแก้เขินอะไรอีกก็จะทำตัวเหมือนผู้ชาย
ห้าวใส่เลย
<laughs> เอาใส่เลยใช่ใช่ใช่พูดคำว่าหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งแบบเร็วสามรอบ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อ่าเร็วอีก
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง สาย ไม่ใช่หรอ สาย น่าจะเป็นตรงที่ ส่วนหนึ่งของบ้าน ของบ้านที่ไปถ่าย รั้วหรือเปล่า ทำหน้าเหมือนไม่ใช่เลยอะ อะไรอะก็รั้วบ้านไงถูกแล้ว เฮ้ยอย่าเถอะเอ้ย เสื้อของเราที่ใส่ในเพลง เอ็ม วี All to Myself ใช่ปะ
หรือว่ามันอาจจะเป็นมันฝรั่งก็ได้นะครับ
ไม่เหมือนเลย มันเหมือนเสื้อเน่มากกว่า มันเป็นแบบตารางเสื้อ
เก็บรายละเอียด เอ็ม วี ตัวเอง
ใช่หรอ นี่ ฉันเป็นคนเป็นคนคุมตัดต่อจะไม่รู้ได้ยังไง ฮะ มีอันนี้อยู่ใน เอ็ม วี ด้วยหรอ เออ เราใช้กีตาร์อะไรใน เอ็ม วี อะ All About That Day หรอ หนูเดานะนี่หนูรู้หนูน่าจะเป็น All About That Day ตอนที่นั่งดีดกีตาร์อะคูสติกอยู่ในห้อง คอนโด หรือเปล่าไม่รู้เรามั่วมาก <laughs> ไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ถูกไหมครับ
ไม่ใช่เหรอ อ้าวอยู่กับพี่แน็กโถเอองั้นผิด ผิดนิดนึง แต่กีตาร์น่าจะตัวเดียวกัน ฉันดูมันมีอะไรอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่านี่คริสต์มาสเหรอ เอ็ม วี คริสต์มาสหนูเดาอีกแล้ว อะไรอ่ะ ไม่มี อ้า เพลงอะไรอ่ะ ไม่คุ้น ยอมแพ้ โอ้โห อันนี้ยาก
คือรูป
อันนี้ยาก อันนี้ยาก อันนี้ไม่รู้เลย อันนี้ลืมไปแล้ว ละเมอ
ตรงนี้ร้องว่าอะไรครับทำไมถึงคิดว่าเราเมอเมื่อกี้
ไม่ใช่หรอแต่ละมันหรอไม่ใช่หรอไม่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นเพลง Promise อะมันดูเป็นคีย์สูงๆอะที่เปิดรอบแล้วปะ ใช่ละเมอมันมีเปียโนที่ ไม่รู้
ถูกครับ
แย่พี่ทำให้หนูไม่มั่นใจในตัวเอง Love you I love you ฉันร้องร้องและเรียกหา จะเป็นไรไป ที่ ยัง คงคิดถึงเธอ เพลงใหม่นี่แหละ อยากจะมารักเธอใช่ ใช่เฉลยมาเถอะมันใช่
หลอกหลอกไม่ได้แล้ว
ตอบไม่ได้
โอเคครับลองฟังนะครับ
เนี่ยมีการไปกรเร็วมาให้ด้วยนะ มีการไปกรแบบ
อยากจะบอกรักเธอ คำที่ฉันไม่เคยได้พูดออกไป บอกตอนนี้มันยังคงทันใช่ไหม
อะไรอ่ะ อันนี้ผิดอันนี้อันนี้ยาก แม่แม่ช่วยนึกหน่อยแม่แฟนคลับ แม่แฟนคลับตัวยงเลยแม่
ลองฟังอีกทีแล้วกัน
อืม ไม่รู้ ยอม
เดี๋ยว
ยอม ก็ว่ามันจะมันมีอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อโอเค
อ่ะยาวขึ้นอีกนิดนึง
โอเคโอ้โห โอเค โอเค
Take me back to where I fall again. Oh, but I love the sweet things you did to me.
โห All About That Day
มีสองเพลงครับ
เอามีเพลงนึงเหรอ
ใช่ครับ
Promise เหรอ ใช่ตอนจบของ Promise ปะกับ All About That Day เดา
ถูกครับ
เย้
หลอกไม่ได้
หลอกไม่ได้
One day, I hope you're gonna hear my name. Like I saw you always play in the city bars and the shining cars. I hope that I will see you again. 想飞过大海，身边有你在，愿为你变成一朵 sunshine. Believe I can fly.
ฝากผลงานนะคะก็ฝากเพลงสายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะแล้วก็ติดตามเน่ได้ที่ช่องทาง YouTube Channel Just Nene ค่ะแล้วก็ ไอ จี nenevader ค่ะ
ยังคงเดินจากไปมัน